ธุรกิจประเภทการผลิตสินค้า และประเภทการให้บริการ การค้าส่งและค้าปลีก มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศเป็นอย่างมาก สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม จึงจัดทำโครงการพัฒนาเครื่องชี้วัดสภาพการเติบโตของวิสาหกิจขนาดย่อยและขนาดย่อม เพื่อสะท้อนศักยภาพและการเติบโตของการดำเนินธุรกิจ โดยได้ดำเนินการพัฒนาและทำเครื่องชี้วัด ที่สะท้อนศักยภาพและการเติบโตในการดำเนินธุรกิจของวิสาหกิจขนาดย่อยและขนาดย่อม รวมไปถึงวิสาหกิจขนาดกลางอย่างต่อเนื่อง เพื่อเข้าถึงทุกธุรกิจได้อย่างทั่วถึง ครอบคลุม อีกทั้งยังเป็นประโยชน์ในการดำเนินนโยบายส่งเสริมช่วยเหลือ ในกลุ่มวิสาหกิจขนาดย่อยและขนาดย่อม ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อพัฒนาให้มีศักยภาพและยกระดับมาตรฐาน เอ็ม เอส เอ็ม อี ไทย สู่ระดับโลก
เหตุการณ์โควิดในปีแรกเนี่ยถือว่าทุกคนช็อกนะครับก็คือทำอะไรไม่ถูกกันเดือนสองเดือนแรกเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องปฏิบัติยังไงเพราะฉะนั้นในปีแรกที่เกิดโควิดถือว่าเป็นการเรียนรู้ครั้งแรกส่วนใหญ่ก็ขาดทุนแต่หลังจากนั้นมาแล้วเนี่ยมาตรการของรัฐนะครับแล้วก็ หน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยเราก็พอมีทางออกมากขึ้นนะครับในปีที่สองเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้น ถือว่าเราได้ผ่านเหตุการณ์มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นปีที่สองก็สามารถวางแผนรับมือได้ดีขึ้น
โควิด มันมีทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีอยู่ในตัวเราพร้อมกันเลยบางคนก็กลับไปทำอยู่กับสวนอยู่กับไร่อยู่กับนา กลับมาแต่งบ้านทำบ้านให้มัน ทำงานได้อยากปลูกต้นไม้อยากก่อสร้างตกแต่งอยากใช้ อะไรที่มันเป็นธรรมชาตินั่นเป็นข้อดีของเราส่วนหนึ่งที่มีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่ไม่เคยรู้จักเราเลยเนี่ยติดต่อเข้ามา ซื้อวัสดุหรือให้เราไปออกแบบให้เราทำงานก่อสร้างให้ส่วนตลาดเก่ากลุ่มลูกค้าของเราที่เป็นกลุ่มที่เคยเป็นลูกค้าประจำต่อเนื่องมาเป็นสิบ สิบปียี่สิบปีของเราคือกลุ่มโรงแรม ลูกค้ากลุ่มโรงแรมคือบอกตรงๆว่าหายไปเลย เราก็มีการทำงาน ทดสอบและวิจัยได้มากขึ้นจากเดิมนี่เราจะไม่ค่อยมีเวลาเลยแต่ว่ากลายเป็นว่าเราพอมีเวลากลับมาทำงานทดสอบวิจัยในในในของตัวเราเองได้ได้ได้ดีขึ้น
สิ่งที่ผมทำก็คือผมก็วิเคราะห์สถานการณ์ไปแล้วล่ะครับว่าถ้าตามข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ความเสียหายที่เกิดขึ้นประมาณนี้เรารับมือได้ไหมหรือมันแย่ไปกว่านั้นเรารับมือได้ไหมหรือแย่ที่สุดเลยเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเราจะรับมือกับมันยังไงพอเกิดวิกฤตการณ์เนี่ยยิ่งต้องใส่ใจรายละเอียดมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องคนนะครับว่าทีมงานของเราเนี่ย เขาประสบปัญหาไม่ต่างจากเราเราจะช่วยเขายังไงได้บ้างวิเคราะห์สถานการณ์ดูรายละเอียดว่าจะต้องทำอะไรบ้างดีที่สุดเป็นยังไง แย่ที่สุดเป็นยังไง แล้วเราอยู่ในสถานการณ์ตอนไหน เพื่อที่เราจะปรับตัวนะครับเปลี่ยนแปลงให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงนั้นๆนะครับเพื่อเอาตัวรอดให้ได้
เราไม่ได้หวือหวาตั้งแต่ก่อน ก่อนโควิดแล้วถ้าพูดตรงๆนะฮะงานไม้ไผ่ ทำแบบเรามันมันมันค่อนข้างคิดนอกกรอบเยอะ ไอการคิดนอกกรอบเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีมันก็คือว่าถ้าถ้ามันเจอเจอเจอจับคู่ที่ใช่ มันก็ได้เลย แต่ว่ากว่าจะเจอคู่ที่ใช่มันก็ยากอยู่ในช่วงปีโควิดเราทำการวิจัย การไฟลาม คือเผาไฟไม่ไหม้ เราวิจัยได้เราวิจัยการรับน้ำหนักเอ่อเขาเรียกอะไรนะสเตรคอะไรของมันต่างๆนานาเนี่ยออกมา ทีมงานของเราพนักงานของเรา อยู่กันมาค่อนข้างนานเป็นสิบสิบปีพยายามทำงานโดยตัวเองค่อนข้างเยอะแล้วก็เรามีช่องทางหลาย product นับตั้งแต่นี้เป็นต่อไปเนี่ย เราจะอยู่บน standard ของจริงละ โรงงาน register เรียบร้อยนะฮะ ทุนจดทะเบียน บริษัท เพิ่ม มากขึ้น เพิ่มงานออกแบบดีไซน์อย่าง จริงจังขึ้นมาครับแล้วก็งานวิจัยการทดสอบประสิทธิภาพวัสดุ เราก็ทำสำเร็จออกมาหลายตัวแล้วครับซึ่งผลผลทดสอบออกมาดีมากด้วย
คนเป็นเรื่องสำคัญก็คือทีมงานของเราพอเกิดวิกฤตการณ์ต้องถามแล้ว ที่บ้าน ลูกยังเรียนหนังสือได้ไหม นะครับต้องส่งเงินให้คุณพ่อคุณแม่หรือเปล่านะครับ ตัดสินใจจะอยู่ต่อหรือว่าจะกลับบ้าน ร้านอยู่รอดได้หรือไม่ นะครับรายได้เป็นเท่าไหร่นะครับทำยังไงถึงต้องช่วยกันนะครับ พอคุยรายละเอียดให้ทีมงานเข้าใจปุ๊บทุกคนตัดสินใจที่จะช่วยกันเอาตัวรอด ไปด้วยกันให้ได้ รายได้เราลดลง ค่าใช้จ่ายเราก็ต้องลดด้วยค่าแรงเนื่องจากลูกค้าน้อยลงเราลดจำนวนวันทำงานได้ไหมนะครับอาจจะมาทำงานวันเว้นวันโอเคไหมนะครับส่วนใหญ่ก็ยังมองว่าก็ยังมีรายได้ดีกว่าที่ไม่มีงานทำไม่มีรายได้เลยขณะเดียวกันเราก็ช่วยเหลือพวกน้องๆด้วยเหมือนกันว่า ในวันที่ไม่ได้มาทำงานมาทานข้าวที่ร้านได้ก็เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันทีมงานเห็นใจร้านนะครับร้านก็เห็นใจทีมงานทุกคนนะครับมันก็ไปด้วยกันได้เพราะฉะนั้นการใส่ใจในรายละเอียดการช่วยเหลือตรงนี้ซึ่งกันและกันเนี่ยทำให้ทีมงานเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ขวัญกำลังใจไม่เคยถดถอยเลยครับ
ถ้าร้านอยู่รอดได้นะครับ พนักงานก็มีรายได้เริ่มให้สั่งออนไลน์ได้นะครับเริ่มให้สั่งผ่านระบบได้ นะครับสามารถสั่งอาหารแล้วรับกลับบ้านได้นะครับเราทำทุกวิธีทาง เพื่อให้เกิดรายได้นะครับเราไม่นิ่งนอนใจนะครับทางใดก็ตามที่มีรายได้เราก็ทำหมดในช่วงวิกฤตเนี่ยผมก็ ถือว่าโชคดี อย่างหนึ่งก็คือว่าเพื่อนๆเนี่ยก็มาคุยกันว่า อยากจะบริจาคอาหารให้กับโรงพยาบาลให้กับบุคลากรทางการแพทย์หรือแม้กระทั่งบริจาคอาหารให้กับผู้ติดเชื้อ นะครับผู้ที่อยู่ในชุมชนที่เขาขาดแคลนจริงๆเขาให้เงินมานะครับเราก็ผลิตอาหาร แล้วไปส่งต่อให้กับหน่วยงานที่แจกไปยังชุมชนต่างๆนะครับหรือไปตามโรงพยาบาลต่างๆ
ในทีมงานลูกน้องผมไม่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 คิดว่ามันเป็นโควิดเลยครับเราเรายังต้องรับพนักงานเพิ่มกันตลอดเวลาตอนนี้ออฟฟิศก็ต้องการสถาปนิกต้องการดีไซเนอร์ต้องการการตลาด
ทำธุรกิจทุกประเภทนะครับต้องใส่ใจรายละเอียดอยู่แล้วการเก็บข้อมูลนะครับ ว่ามีรายได้เป็นยังไงเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ คนที่มาทานอาหารเราเป็นคนกลุ่มไหนเป็นครอบครัวหรือเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวคนทำงานหรือเป็นเด็กนะครับต้องปรับเมนูไหมนะครับอันนี้เป็นสิ่งสิ่งที่ต้องทำรายได้ค่าใช้จ่ายกำไรเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่สอดคล้อง ในเรื่องของการทำธุรกิจให้อยู่รอดได้นะครับ ที่สำคัญคือธุรกิจจะอยู่ได้ในระยะยาวหรือไม่อยู่ที่ลูกค้าการประกอบธุรกิจจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมีรายได้และมีผลกำไรแต่สิ่งที่มากกว่ากำไรก็คือลูกค้าครับลูกค้าที่รักเราลูกค้าที่ชื่นชอบในผลิตภัณฑ์ของเราในอาหารของเราอันนั้นถือว่าเป็นกำไรที่ ไม่ใช่ตัวเงินนะครับแต่เป็นกำลังใจที่ ช่วยให้ทีมงานเนี่ยมีความสุข
พยายามจะทำให้พนักงานที่อยู่กับเรามานานๆเนี่ย เขามีความคิดเป็น international มากขึ้นมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น ผมต้องการ recruit คนใหม่ๆที่มีไอเดียใหม่ต่อยอดได้ส่วนคนเก่าเนี่ยก็เนื่องจากอยู่กับเรามานานค่อนข้างจะจะสะดวกสบาย ตอนนี้ก็พยายามไขน็อตไขให้เขาคิดเป็นคิดเป็นมืออาชีพมากขึ้น
ต้องปรับตัวนะครับให้เข้ากับสถานการณ์นะครับอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นอะไรที่ทุกคนไม่ได้คาดหวังนะครับสำคัญก็คือพอเจอเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ยสามารถปรับตัวได้หรือไม่สำหรับผู้ประกอบการหน้าใหม่นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นเยอะขึ้นในช่วงนี้เพราะว่าทุกคนอาจจะหันมาเปลี่ยนอาชีพมาทำอาชีพนี้ต้องใส่ใจในรายละเอียดนะครับต้องศึกษาวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกับคนที่มีประสบการณ์นะครับเพราะว่ากว่าเราจะเรียนรู้นะครับเราอาจจะต้องขาดทุนเราอาจจะต้องเสียหายไปไม่น้อยแต่ถ้ามีโอกาสได้มาพูดคุยนะครับได้มาแลกเปลี่ยนนะครับได้มาฟังคนที่มีประสบการณ์ว่าเขาเจอปัญหาอะไรมาบ้างเนี่ยเขาก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ดีประเด็นสำคัญของผมคือผู้ประกอบการไม่ว่าหน้าใหม่หน้าเก่านะครับต้องรู้จักวิเคราะห์ปรับตัวแก้ไขนะครับเพื่อนำพากิจการไปให้รอด
ผมไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ผมไม่ได้จบวิทยาศาสตร์ผมไม่ได้จบสถาปัตย์ผมไม่ได้จบวิศวะแต่สิ่งที่นั่นก็คือว่า เราต้องพัฒนา ผลิตภัณฑ์จะบอกว่าโอ๊ยมันพัฒนาไม่ได้แล้วไม่มีสตังค์ สตังค์เอาวางไว้ก่อน เอาความคิดเราให้ได้ก่อน เราคิดว่าผลิตภัณฑ์เรามันจะไปอะไรได้อีก แล้วคิดอย่างนี้ จากนั้นเนี่ยพอเรามี ความคิดแบบนี้ แล้วเดี๋ยวสักพักเราจะเดินไปหามันเองโดยอัตโนมัติผมไม่ชำนาญการเขียนแผนอะไรเหมือนนักวิชาการแต่สิ่งที่อยู่ในหัวผมเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันพาผมเดินไปเองถ้ามันมีความฝัน แล้วทำให้ได้ตามฝัน สักวันไอ้ผลิตภัณฑ์ของคุณ มันก็จะ ฉีกออกจาก ตลาดไปได้เลย